เกิดอะไรขึ้นป้าไทยบ้านเดือดแล้ว นะสวถ่ายคลิปไม่มี FC ดูเลย
สวัสดีค่ะ
ดูกันก็ไม่ถึง2 นาที3 นาทีโอ้โห
เดือดแล้ว
ต่อไปป้าที่บ้านจะไม่ทำกับข้าวแล้ว เอาแต่ก็มีดก็หันจับมีด
ล้างใช่ไหมคะ
เอา
เอาไปแช่น้ำ
ป้าที่บ้านเป็นไรป้าที่บ้านเกิดอะไรขึ้น
เดือด
โอ้ย
เกิดอะไร
เดือด
ค่ะ
ตูดร้อนเป็นไฟ
โอ้ตูรถเป็นไฟเพราะอะไร เพราะอะไร
ถ่ายคลิปไม่มีคนดู
ถ่ายคลิปไม่มีคนดู FC เอ้ยไปดูให้สวกันหน่อยเด้อทุกๆช่องเลยเนี่ยวันนี้คลิปก็ไม่ถึงพันเลยวันนี้
คนอื่นก็จะไม่ไปเกี่ยวหญ้าแล้วนะ
อู้ เดี๋ยวไม่ตัดหญ้าเลยนะ FC นะ
หญ้าก็จะไม่ไปตัดแล้ว
ยาชีบอกว่าเดี๋ยวหญ้าก็ไม่เกี่ยวแล้วป้าที่บ้านก็จะไม่ทำกับข้าวแล้ว เอาแล้วใครอีกอันนี้ก็จะไม่เลี้ยงวัวแล้วบอกไม่ได้นะ
ต่อไปถ้า FC ไม่ดูให้ก็จะไม่ดูวัวแล้วสองไม่รู้กันไม่ดูเลย
อ้าวแล้วต่อไปใครจะดูล่ะตอนเนี้ย
ไม่รู้แล้ว
แต่เวนแต่กรรม
อะไรล่ะ
มีอะไรบ้างให้ค่อยล้างให้นะ
แล้วแต่เวรแต่กรรม
อ้าวแล้วแต่เว้นแต่การมางานนี้อ้าวตายแล้ว
พลทหารปราดเปรื่องมีอะไรบ้าง
เก็บครัวพริกมา
เอาเดือดแล้วเดือดแล้ว FC เดือด
ว่าเดี๋ยวค่อยจะล้างก่อน
เดือดกลางครัวกลางเลยงานเนี้ย เอา
เอาเยอะเท่าไหร่เอา
เอามากไหม
เอา
หมดถุงแล้วล่ะ
หมดลงเลยบอก
เอา
กินให้ไฟออก หูเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี
เลี้ยงทุกคนใช่ไหมอันนี้
เอา
คือ
ยาม
เดือด
อันนี้
เที่ยงนะคะ
ด้วยตำด้วย
ตอนนี้นะคะที่ครัวนะคะเดือดนะคะ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณสมพรหลาโพ
เดือด อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี อ๋อผู้ใหญ่ใจดีคุณสมพรหลาโพฮะ
จ้า
เลี้ยงมื้อเที่ยงอีกแล้ว
โอ้ เลี้ยง ยาชีซื้อมาเอง
นี่ค่ะไฟก็ได้
จ้าพอดีบอก บ่าวมืด
ซื้อทั้งน้ำนะคะ
จะไปช่วยบ่าวมืดทำร้านทำอันที่วาง
น้ำขวด แล้วก็ที่ครัวทำไมถึงเดือดนะคะ
ไอ้พูดมันชัดหน่อย
เดือดเพราะว่าหิวนะคะ
ที่ทำเก็บ
FC เที่ยงแล้วนะคะ แม่ดาก็ขึ้นไปเอาสองแม่ลูกกินน้ำมานะคะ
ที่เก็บน้ำปลาร้า แล้วเราก็จะไปช่วยบ่าวมืด
ก็เห็น ก็มาในครัวนะคะพอมานั่งก็เห็นเขาเดือดกันนะ
อย่าลืมดูคลิปด้วย FC
ก็เลยจะทำ
เห็นเขาเดือดกันนะคะ
สวเดือดแล้ว เดี๋ยว
ก็
มาตรงนี้ สวเดือดสว
เดือด
มา
เดือด
เดือดเพราะ
เอามา
ดูดู
หิวค่ะ
ดูนู่นหันไปแล้วนี่หันไปนี่
ใส่แค่นั้นบอก
ไปดูพริกกัน
เอาอีกบอก
เดือดเพราะหิวค่ะ
เดือด
เอาสมีบอกเรืออีก
ทำกี่จาน
ตอนนี้หิวกันแล้ว
หลายจานอยู่นั่นแหล้วจ่าเอ็มมามืดใครก็กิน
เอา
ผัด
น้ำกัน
เอา
รวมเลย
นี่แหละ
กระมังมาใส่เลยเด้อ
ค่ะ
เนี่ยใส่หมดเลยบ่10 บาท ตัว
พูดไปจน
ถ่ายด้านหลังนะคะ
ปาดปะโถ
เอาจ่าเอ็มเขาเดือดแล้วนะเนี่ย
เข้านะคะ
เขาเดือดแล้ว
จัดแล้วเหรอ
บอก
เออเขาเดือดแล้วเนี่ย
มืดคอยละบอก
เออ
ว่าพัดกะเพราใหายอยู่
ยังไม่ได้เดินไปเลย
อย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าให้บอก
อืม
เดี๋ยวขอคือบทนานจะ
นะ
อะไรขึ้น
อืมนี่ฮะเดือดแล้วเดือดแล้วเนี่ย
ตอนนี้สวเดือด
รู้ไหม
อืม
เที่ยงแล้ว
บายแล้วบายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ายแล้วไม่ให้เดือดไม่ได้แล้ว
อ๋อ
หิวใช่ไหมหิว
เอาไข่ดาวด้วยไหมคะ
ผัดกะเพราอะ
เอากะเพรา
พริก100 เม็ดเลย
เอาไข่เอาไข่ไหมคะ
ผัดกะเพรา
เอาไข่ไหมครับ
ไปดาวเลยไข่อะ
โอ้โห เสียง
เอาไข่ดาว
เอาแล้วงานนี้
เสียงแข็งเสียงแข็ง
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่นะป้าไทยบ้าน
น้ำลวกไก่ก็ร้อนเลยน้ำลวกไก่
ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่นะคะ
ถ้าน้ำเย็นเจี๊ยบก็พอได้อยู่
ตอนนี้ย่าซีกำลังจะดาวไข่นะคะ
เอา
ดาวไม่สวยตีมือนะ
ไม่ได้ดาวค่ะไม่ดาว
ไม่ดาวเหรอ
ไม่ เราก็ไม่เป็น
มาจะได้ดาวเอง
นี่นะฮะ นี่นะฮะเดือดกลางครัวกลาง
พริกก็หมดเลยเหรอยาถุงเนี่ย
เอาตามหมดเลยเหรอ10 บาทใช่ไหม อ่ะไป อ่ะ นี่นะคะ อ่ะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแล้วค่อยขนเดี๋ยวกินข้าวก็
เริ่มหมดแรงเริ่มหมดแรงแล้ว
<coughs> ค่อยขนเออค่อยขนไป
แบกของหนักวันนี้แบกของหนัก
อืม อืมวันนี้มีแต่ของหนักๆเลยฝาก FC ดูคลิปไปด้วยนะอืม
ของหนักของ
ไปดูคลิปค่อยเลยค่อยแบกนั้นมันขาขึ้นขาลงเลยนะ
<laughs>
กลับมายังตั้งกับข้าวให้กินอีกแก
เดือดเดือดกลาง
เดือดเดือด
เดือดกลางกลัวกลางแล้วงานนี้แม่กลัว
ป้าเดือดป้าเดือด อะไรบ้านเดือด
แม่กลัวเดือดแล้วตอนนี้
เอากระทะหน่อยเอา
อืม
อย่าชี้ก็เดือดเอาทางนั้นก็เดือดกัน
เออเดือดแล้วนะ
เอากระทะดำ ทอด
เอา เอาเอากะเพราก็จะมาแล้วงานนี้
เอา
เอาผัดกะเพราฮะ เอา
ค่อยจะลงรถ
จะวางยาเลยเหรอ
ทั้งหมดนะ8 คน
เออ
ค่อยวางยาเลย
อืมเอา
ก็จะมีย่า มันในป้าแตนน้องน้ำมนต์แอนจ่า
ยา
มืด
มืด เสือ ป้าดา ใครอีก ใครอีกเอ้ย
ค่อยไม่กินค่อยวางยา
แอน8 9 10เอารถ10เลย
เออเอา
พอดีเลย
ทั้งแผงเลยนะเราซื้อมาวันนั้นทั้งแผงดาวทั้งแผง
เอา
1 2 3 4 5 6 7 8
เอา
พ่อกันบอ
9 10อ๋อ
พ่อกันบอ
เออ
พ่อ10
เออเอา
พออยู่พ่อกันเอา
อืมจัดไป
จัดไป
อืม
เทน้ำมัน
เขาจะ ทำกะเพรา
ข้าวจะพอกินไหมเนี่ย
พอนะคือว่าข้าว
โอ้โหฝีมือทอดไข่ดาวของดาด้า
เพราะว่าไข่ดาวเอียงๆนะ
ก็นี่ไงทุบใส่นี่เลย
โอ้ โห อย่างนี้ขายอาหารตามสั่งผ่านนะเนี่ย
ทำกินพอได้อยู่
เอ้า ก็ทำขายก็แบบนี้เหมือนกัน
นะ
เขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย นอกจากว่าบางคนก็เป็นไข่ลาวา
ระหว่างทางไปซื้อน้ำกลับมาแล้วอยู่ๆสายด่วนก็โทรมาซื้อพิซซ่าหน่อ้ยก็ต้องเลี้ยวรถกลับไปก็เลี้ยวรถกลับมา
นี่เห็นไหมนี่เอ ย นี่แหละ แล้วก็โปะข้าวเลยนะคะ
ทำในยา
ก็มันก็ไม่ได้
ต้องพูดแบบนี้
น้ำมันเยอะหน่อยทอดไข่
พูดแบบนั้นโอ๊ย
สวย
เอ๊ะเดือดยังไม่หยุดเลยเหรอ
FC น้ำมันเดือดแล้วเดือดกลางครัวกลางเลยงานนี้โอ้โหดู
ไข่สวยไข่สวย ไข่ไม่ใหม่
เดือดเลย เดือดจริงๆงานนี้
เดี๋ยวว่าค่อยไปรู้กับเจ้าวะ
มันจะได้สุกทั้งข้างใน
บางคนชอบแบบลาวาลาวาหน่อย
แต่มันก็ไม่สุกเต็มที่นะ
เมนูกะเพราฮะจากผู้ใหญ่ใจดีจัดให้คุณสมพรหลาโพหรือเปล่า นะ
คนทำไมย่าแบกนี่ ให้เวลาอีก 3 นาทีทอดไข่ดาว
สวยงาม
จ้า
สี่ฟองแล้วสี่สามอ้าวเด้งเด้ง
เออเลย สี่แล้วสี่แล้ว
เอาเร็ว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  ไม่น่าเชื่อว่าทำได้ โอ้นี่เราถ้าเรากินไข่ได้นะเราจะชอบแบบเกรียมเกรียม
แล้วเอากรอบๆไหม
กรอบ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 โอ้อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนี่นี่นี่
อืม เออ
เนี่ย โอ้โหนี่เราชอบแบบนี้เลยนะ FC นะ
เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้กินสักทีเนี่ยฝีมือใครเนี่ย
นี่นะฮะ FC เอ้ย
แป้งมาทีโอ้โห
ร้อนร้อนเลยร้อนร้อน
เอาอย่างนี้ทอดไก่ก็ได้เลยนะ
อ่ะ แม่ครัวหันมาหน่อยแม่ครัวยกนิ้ว เยี่ยม นะฮะ เนี่ยค่ะทอดกินกันทั้งนาเลยงานนี้ ไข่ดาว ไข่ดาว อ่ะ มีการทดสอบทดลอง เขาเรียกว่า
พวกก็บอก90ยังอีก 3
ทอดไก่ นะ
บอกใจเย็นใจเย็นอีก3อีก 3
ทอดไก่ใส่ แป้งนะนี่ แล้วก็มีนี่ ค่ะเขาเรียกว่าเกล็ดขนมปัง นี่นะเกล็ดขนมปัง เขาใส่เกล็ดขนมปัง
แม่นบอก
ถึงกับ
อึ้งเลยเนี่ยยาก
เดือด
ครั้งแรกนะเนี่ย
ตาเอ๋
เดือดเป็นเดือดได้แอนเดอร์
ตาเอ๋ ตาเอ๋
ครั้งแรกนะ
เดือดหรือเปล่าวันนี้
ครั้งแรกทำบ่
เอ๊ะ ข่อยไม่เคยทำซะก่อนมันไม่แต่ครั้งแรกทั้งนั้นนะอยู่ที่นี่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากชมคลิปอย่างน้อย5 นาทีขึ้นไปวันนี้หาคลิปผ่านไม่ได้เลย FC ฝากด้วยนะคะชมไม่จบคลิปเลยนะคะ
ชมให้จบคลิปเลยนะคะ FC จ๋า
FC ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ